ลำดับต่อไปครับเป็นการรับ trophy พร้อมกับแนะนำตัวแล้วก็จังหวัดด้วยนะครับ ขอต้อนรับนะครับกับผู้ที่ได้รับรางวัลนักธุรกิจนะครับผมระดับ Senior Director เรียนเชิญบนเวทีครับ May I invite Senior Director stand by the stage.
สวัสดีค่ะ พิชาวีบวรธีรเศรษฐ์
สวัสดีครับ ภูวสิทธิ์บวรธีราเศรษฐ์ครับ
Senior Director จากจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ว้าว นี่คือ Senior Director จากจังหวัดสุพรรณบุรี
Hello everyone. I'm Coach Shane, Senior Director นครศรีธรรมราช Thailand.
ว้าว Senior Director นะคะ โดยโค้ชเชนจากจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
สวัสดีครับ ไกด์ปณชัย Senior Director จากจังหวัดตรังครับ
Senior Director จากจังหวัดตรัง ยินดีด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ไทคุณเพบึงจาก เอฟ เอส Senior Director จากปทุมธานีครับผม
ว้าวนะคะ หนุ่มน้อย Senior Director จากจังหวัดปทุมธานี
ค่ะภัคพรทองผสมนะคะ Senior Director พระประแดงสมุทรปราการค่ะ
Senior Director จากพระประแดงสมุทรปราการ ยินดีด้วยค่ะ รหัสคู่นะคะ น่ารักมากเลย
Hello everyone. My name is ดรศิลาพารวย
ดรธนาคร สอนรวย
Senior Director ตรัง Province.
Senior Director จากจังหวัดตรังค่ะ ยินดีด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ผมสุรวัฒน์ตั้งพงศ์ศิลปภา Senior Director จังหวัดสมุทรปราการ
ว้าว Senior Director อีกท่านจากจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ยินดีด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสุนีอ่อนรักค่ะ จากจังหวัดสงขลา
Senior Director จากจังหวัดสงขลาอีกหนึ่งท่าน ยินดีด้วยค่ะ
สบายดีข้าเจ้าไซบุญโฮม Senior Director จากสปปลาว
สบายดีจากนะคะสปปลาว นี่คือ Senior Director ค่ะ
สวัสดีครับ ตั้งแต่
Phương Dung.
We are from Vietnam.
ว้าว Congratulations from Vietnam นี่คือ Senior Director จากประเทศเวียดนามนั่นเอง
และนี่คือผู้ที่ได้รับรางวัล Trophy Senior Director ของเราในวันนี้ ยังจะมีท่านใดที่ได้รับ Senior Director เรียนเชิญครับ
ท่านใดที่รับตำแหน่งนะคะ Senior Director เชิญรับรางวัลทุกท่านเลยนะคะ
สบายดี ข้าพเจ้าชื่อท้าวคูณคำได Senior Director จากสปปลาว
ว้าว ยินดีด้วยค่ะ Senior Director จากสปปลาว
และวันนี้
And the next นะคะทราบว่ามี Senior Director จากประเทศไนจีเรีย Welcome Senior Director from Nigeria.
เรียนเชิญรับรางวัลบนเวทีได้เลยนะครับ May invite welcome Senior Director on the stage the award recipient.
Thank you very much. Bru Ngesan Jules, Senior Director, Ivory Coast.
Senior Director นะคะ อีกท่านหนึ่งจากประเทศ นะคะท่านแรกเป็นไอวอรี่โคสต์นะคะ Senior Director
Congratulations. Introduce yourself.
F S C'est Zo. Thank you.
Congratulations. Next, welcome.
My name is Mister Norbert from Cote d'Ivoire. Uh, since three months, I, I begin this business. I'm senior director. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much.
โอ้ขอบคุณมากครับ
ว้าว Congratulations นะคะ
Hello everyone. My name is Fidausi. I'm sin Hello everyone. My name is Fidausi from Nigeria. I'm Senior Director from Nigeria. Thank you.
ว้าว Senior Director จากไนจีเรีย ยินดีด้วยค่ะ Congratulations for นะคะ the Senior Director from Nigeria.
My name is John Parker, Senior Director from Nigeria. Thank you.
ว้าว Senior Director จากไนจีเรียอีกท่านนะคะ